New NISSAN KICKS e-POWER
เฮ้ย
เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี e-POWER ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า แรงกว่า ประหยัดกว่า
ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย New NISSAN KICKS e-POWER.